สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ที่ว่าเก่านั้นเกือบ สิบ ล้าน สาวเผย สองหนุ่มมาจีบ อีกคนรวย แต่ขับรถเก่าเลยตัดสัมพันธ์ ก่อนชาวเน็ตบอกราคา เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหนัก เมื่อสาวรายหนึ่งได้ออกมาขอคำปรึกษาทางหัวใจ เนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดนั้นมีคนมาจีบเธอสองคน คนหนึ่งรวยแต่ขับรถคลาสสิก แต่อีกคนหนึ่งขับรถรุ่นใหม่ที่แต่งทั้งคัน ทว่าดูเหมือนเธอนั้นจะไม่เข้าใจเรื่องรถสักเท่าไหร่ โดยเธอนั้นได้เล่ารายละเอียดให้ฟังว่า คิดยังไงกับคนที่มีเงินแต่ขับรถเก่าๆ พอดีเพื่อนแนะนำผู้ชายให้รู้จัก บ้านรวยนะ แต่พอเขาขับรถมารับเรา เราไม่ไหวจริงๆ บอกตรงๆว่ามันไม่โอเค เพราะรถทรงเก่าๆ แบบคือเป็นรถเบนซ์แต่เป็นทรงเหมือนรถจิ๊ป คงจะเป็นเบนซ์รุ่นเก่าๆ เราก็ไม่รู้จัก และพอดีก็มีอีกคนหนึ่งมาจีบด้วย ขับ All New สี่ประตู แต่งเต็ม ดูดีกว่าเยอะเลย ถึงจะบ้านไม่รวย แต่ดูแล้วไม่ขี้เหนียว น่าคบกว่าเยอะ เรางงว่าบ้านก็รวย แต่ทำไมขับรถโบราณมากเลย นั่นทำให้ชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างหนัก อีกทั้งยังไปตามหาภาพรถรุ่นที่เธอบอกลักษณะมาอีกด้วย ซึ่งทั้งนี้นั้นรถเบนซ์ทรงเก่าๆที่เธอว่า หลายคนได้เข้ามาแชร์ข้อมูลตรงกันว่าคงหมายถึงรถเบนซ์รุ่น G-Class คือ Mercedes-Benz จี สามห้าศูนย์ ดี Sport ซึ่งราคาอย่างเป็นทางการบอกได้เลยว่าตาลุกวาวเลยทีเดียว เพราะรุ่น จี สามห้าศูนย์ ดี Sport ราคา เก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท และนอกจากนี้นั้นก็ยังมีคนให้ข้อมูลว่าถ้าเป็นรถพวกแนวคลาสสิกแบบนี้จะต้องเป็นคนรวยจริงๆถึงจะขับได้ เห็นเก่าๆแบบนี้กว่าจะทำออกมาให้ขับได้ คนรวยหลายคนที่อยากขับรถคลาสสิกถึงกับถอดใจไปถอยรถสปอร์ตกันมาหลายคนแล้ว ใครที่จะเล่นรถพวกนี้แค่รวยยังไม่พอต้องรักและมีความรู้เรื่องรถด้วย และสำหรับคนในวงการรถมองว่ารถแบบนี้เท่กว่ารถหรูๆเสียอีก ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ